สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แทงแมนทีวีวันนี้เรามาพบกันในแมตช์การปล้ำระหว่าง DEAN AMBROSE ปะทะ CHRIS JERICHO นะครับผมในศึก RAW คู่นี้ไม่แน่ใจว่าเคยเจอกันจริงหรือเปล่านะครับอาจจะไม่เคยเจอแต่ <laughs> ลองมาจัดให้ชมนะครับทั้งคู่ออกจากวงการมวยปล้ำเลยนะครับย้ายไป AEW ทั้งคู่เลยนะฮะทั้งสองคนนี้ เกมภาคต่อๆไปก็จะไม่มีสองคนนี้แล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งชิงกระเบลแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอยากดูคู่ไหนแมตช์ใดบอกกันได้นะครับถ้าจัดได้ จะจัดให้ชม
This match just might set social media on fire.
เอาละครับแล้ว เริ่มแมตช์การปล้ำแล้ว DEAN AMBROSE ฮะ
It's already trending.
ดีนดัน
Aside from Saxton's commentary, this has all the makings of an epic match.
เจริโก้เข้ามุมครับ กรรมการ แยกครับ
I don't even think the lunatic Fringe knows what he's going to do moment to moment.
แยกกันมาก่อนฮะยัง ไม่ได้ทำอะไรกัน clothesline ครับ ผม ดีนวิ่งเข้ามา ปั๊ม clothesline เลย
I quit trying to make sense of Ambrose a long time ago.
จับ ยก
I was getting headaches.
ทิ้งลงไปครับผม ไตเอาเกิดเจอริโก้หลบได้กระโดดฟันศอกใส่ครับ ฟันศอกหรืออัดด้วยท่อนแขนไม่แน่ใจฮะ อัดด้วยท่อนแขนตบตบเอาดีนตบกลับครับผมจับเจอริโก้เหวียงเด้งเชือกครับ เอาจะตบเอาไม่ได้เอาต่อยอัดด้วยท่อนแขนฮะจับเจอริโก้ใส่ Russian sweep ครับผม
Side Russian leg sweep. Oh, perfect form.
จับแขนเจอริ โก้ฟาดจากพื้นเวทีครับ
Oh my goodness, crushing it.
นั่งเอานั่งเอาเจอริโก้ศอกกลับครับผมโดนเข้าหน้าผากเลย clothesline ข้ามเชือกเส้นที่3ตกเวทีครับ ลงมาสู้ต่อข้างล่างครับผมกรรมการก็นับหนึ่ง ตบ บ้องหูไปสองข้างเอาดีนถีบกลับได้ครับผม เอาเจริโก้เตะ
Definitely not where you want to be right now.
จับ ดีนยก
Gotta find a way to get out of this, Michael.
แล้วเอาไป โยนอัดกับบันไดเหล็กครับผม กระทืบฮะ กรรมการนับถึง4แล้ว เจริโก้จับดีน ดีนเอาไป โคกระพอบเวทีครับผม
The owner of literally dozens of championships, there is nothing Chris Jericho hasn't done here in
6แล้วครับกรรมการ นับถึง 6แล้ว จับดีนลุกขึ้นมาเหวี่ยงขึ้น
WWE.
เวทีฮะ
To put it bluntly, the man is an absolute legend.
ตามขึ้นมาแล้วครับเจริโก้กระทืบใส่ดีนฮะ จับดีนมา ฉีกขาครับผม ดีนใส่
And it's Ambrose showing some agility.
Jawbreaker ครับ clothesline ลงไปครับ
Knocked him right off his feet.
ผม
Yeah, no kidding. Hard to argue Byron's assessment of Jericho's legendary legacy, Corey.
จับเจริโก้ลุกขึ้นมาครับดีน เหวี่ยง เจริโก้เข้า turnbuckle วิ่งไป
Here's a guy who is not only a Grand Slam champion, he's also held the Intercontinental Championship an unparalleled 9 times.
ปั๊มที่ ท่อนแขนใส่ Bulldog ต่ออีกทีนึงครับผม
And a WrestleMania main eventer, Cole.
เอาแล้วตอนนี้ดีนกลับมา ได้เปรียบครับเล่นงานเจริโก้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
Not a lot of people can say they've closed the biggest show in all of live entertainment, but Jericho did just that in front of a crowd of nearly 70.
จับแขนป้ายพื้น เวทีฮะ จับกดกรรมการนับ
He goes for the cover.
วิ่งเข้ามาเช็คหัวไหล่ฮะนับ 1 ได้แค่
Didn't have to dig very deep to kick out of that.
1 เดียวฮะ
Just power out.
ทั้งสองคน นี้เป็นนักมวยปล้ำแชมป์โลกมาเลยทั้งคู่ฮะเสียดายไม่น่าออกไปเลยครับโดยเฉพาะเจริโก้น่าเสียดายมาก อยู่มานานแล้วฮะ เอาแล้วตอนนี้ ดีนเอาล็อกฮะล็อกคอเจริโก้ไปเรื่อยๆฮะ คล้ายๆ side headlock ครับผมล็อกคอไปเรื่อยๆเอาแล้วปล่อยกันแล้ว ต่อยไปหนึ่งทีครับเจริโก้เหวี่ยงดีนเด้งกับเชือกครับ เอาตัดขาไม่ได้เอาชนกันครับเอาดีนเหวี่ยงเจริโก้บ้างเข้า
Drop down.
turnbuckle วิ่งไปปั๊ม เอาไม่ได้ครับผม
Too quick for him there.
ไม่ได้เหมือนกันฮะเจริโก้ดีนพลิกกลับมาได้ วิ่งไปใส่ Bulldog ครับผม
Incredible impact. Chris Jericho finds himself in a tough spot.
โหเจริโก้เป็น รองดีนอยู่ฮะตอนนี้เสียเปรียบ
He doesn't want to absorb much more punishment if he wants to win here.
อยู่ สถานการณ์ ไม่ดีครับ
This match is trending in a bad direction for him right now, guys.
จับ โอ้ยเจริโก้อัดด้วยแขนดีนกลับ
He's going to want to make some changes if you
มา clothesline กลับครับผม
What a clothesline!
เอ้า
Can he finish the job?
ใครมา ทริปเปิลเฮชครับผมทริปเปิลเฮชมาทำอะไรทริปเปิลเฮชอ้าวทริปเปิลเฮชมาเล่นงาน DEAN AMBROSE ครับผม
Look at Triple H stalking him.
เอาแล้วทริปเปิลเฮชเตะเสียบเข้าล็อก ล็อกแขนแล้วใส่ Pedigree อาหาร สุนัขครับผม
I think this is the beginning of the end, Michael.
เอาเจริโก้ขานมาเอาจับกดเลยฮะ กรรมการนับวิ่งมาเช็คหัวไหล่นับ1 2ยัง
Here's the cover. And he kicks out.
ทนได้ครับดีนแอ
It's going to take more to get out of the Ambrose Asylum.
มโบรส ทริปเปิลเฮชไปเล่นงานดีนเฉยนะฮะ
Yeah, a lot more.
เจริโก้ผิดหวังยังไม่ได้ยังไม่ชนะเตะไปที่หน้าดีนครับจับแขนดีนมา
Oh, perfect kick.
กระทืบครับ ผม
What does Dean Ambrose need to do right now? You can bet this is not how he drew this one up.
จับดีนลุกขึ้นมาครับดีน ศอกไปที่ท้อง
If he wants to win this thing, he's going to need to make some changes here.
ครับผม ไม่ยอมไม่ไงครับดีนแอมโบรสรวบขาต่อย
There's no way he can stay in this match if he doesn't find a way to fend off this attack.
ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อย takedown แล้วต่อยเลยครับผม
This is where we find out who the better man is.
จับเจริโก้ต่อย
And at this point, it could very well be either one of these guys.
ต่อยต่อย ต่อยต่อยครับผม
That's how close this thing is.
รอใส่ถ้าไม่ตายนะ เอาแล้ว DEAN AMBROSE จะใส่ถ้าไม่ตายฮะ เอาจับเสียบเข้าล็อกแล้วใส่
Ambrose.
Dirty เอา Dirty Deeds ไม่ได้ เอาโดนพลิกกลับมาครับเจ
Chris Jericho doing a great job of turning that around.
ริโก้พลิกได้ โอ้โหรอดไปได้ครับเกือบโดน Dirty Deeds แล้ว พลิกกลับได้เฉยนะครับผม เจริโก้จะ ทำอะไรต่อดีฮะเอายืนอยู่เฉยๆยืนมอง
You know, these guys are giving it absolutely everything they've got.
ทำยังไงดี เอาดีนมาเอามาพิงอะเดี๋ยวดูกันทำอะไรดีเอาอาทิตย์ต่อที่ท่อนแขน ทำแบบง่ายๆเอาพลิกกลับมาครับ เตะ จับดีนไปครับแล้วก็กระโดด โอ้ย Sunset Flip ครับ ผม
What is this about?
เอ้า
This isn't your match.
เซธโรลินมาทำอะไรฮะมาช่วยเพื่อนนะเซธโรลิน เซธโรลินนะผม โห burn it down
If you're going up against Chris Jericho, you can't allow him to get an early advantage.
ตอน นี้ดีนแอมโบ รสลุกขึ้นมาแล้ว จับเจริโก้
Chris is versatile.
รวบกดเลยฮะ
Down.
กรรมการนับหนึ่ง
Yeah, I don't believe it that he didn't win this match right there.
ได้แค่หนึ่งเดียวฮะยังไม่ ได้ยังไม่ได้ฮะ
How'd he do that? Oh boy, he is rolling.
เอาล็อกคอ
Slammed with authority.
โอ้โห จับหัวโขกกับพื้นเลย เอาแล้วตอนนี้ ทุบ
And it's Dean Ambrose making a move.
หน้าอกก็
And he's rolling.
อัดด้วยท่อนแขนนะผม
Harsh impact. That's a good way to find yourself on the list of Jericho.
วิ่งไปเด้ง turnbuckle
This leg could be, he leaves no doubt right there.
ปั๊ม ด้วยท่อนแขน ใส่ Bulldog ต่อครับ ผมโอ้โหใส่เป็นชุดนะผม
Oh boy, he is rolling.
จับเจริโก้ลุกขึ้นมาครับ เสียบฮะเสียบเข้าล็อก
Leg is hooked. Here we
Suplex แล้วกดเลยครับผมกรรมการ นับ
That's a good way to find yourself on the list of Jericho.
1 2ยังไม่ ยอมครับเจริโก้
I wouldn't have been surprised if that was it.
เซธโรลลินมายืนอยู่ข้างเวทีครับเชียร์
Wow.
เพื่อนนะครับกระทืบไปที่
Well, they call him the Lionheart for a reason, and there's the reason why.
เจริ โก้ครับ ทิ้งศอกครับผม elbow drop มันทิ้งศอก
Here's Dean Ambrose in position now.
เอาแล้ว รอบใส่ถ้าไม่ตายฮะรอบนี้จะได้ไหมฮะรอบนี้จะได้หรือเปล่า
The Lunatic Fringe has him right where he wants him.
จับเสียบเข้าล็อก ล็อกแขน ใส่ Dirty Deeds ครับผมเรียบร้อย หัวแตกครับผม
That's how you put an exclamation point on the end of a match.
Dirty Deeds ไปแล้วจับกด กรรมการนับ 1 2 3เรียบร้อยครับผมโอ้โห
There's the pin. Can his opponent kick out? There's the pin. It's over.
เจริโก้ไม่ได้ใส่ท่าไม่ตายเลยนะครับ
It's all over.
โดน Dirty Deeds ไปที เดียวจอดเลย
And here's a look back at some of the action from the previous match.
จังหวะนี้ครับ ผมเจริโก้อัดที่ท่อนแขน DEAN AMBROSE เด้งกลับมา clothesline ครับผม
Yeah, he's putting in the work.
แต่จังหวะนี้จิปเปเฮชมาเล่นงานดีนะ Pedigree ไปหนึ่งทีครับ
Man, this was great.
เนี่ยจังหวะไม่ใช่จังหวะ <laughs> Pedigree แล้ว เจริโก้คลานเข้ามาครับคลาน เข้ามากดเลยครับผมกรรมการวิ่งเข้ามาเช็คหัวไหล่ฮะแล้วนับ1 2ยังทนได้ยังไม่ยอม
He ain't messing around.
แต่จังหวะนี้ครับใส่จะใส่ฮะ Dirty Deeds แต่
Every single minute of this one was memorable.
ไม่ได้ฮะเมื่อกี้นี้แต่จังหวะนี้จะใส่ suplex ได้ครับผม กรรมการนับ1 2ยังทนได้ให้เจริโก้ แต่สุดท้ายก็เรียบร้อยฮะผู้ชนะได้แก่ DEAN AMBROSE นะครับผม
That'll do it, and it's Dean Ambrose ending the night with his hand raised.
โอ้โห เพื่อนมาก่อกวนเล็กน้อยฮะ มาช่วยฮะ
A much-deserved victory.
ขอบคุณที่รับ ชมจน
There's nothing more pure than picking up a win in a good old-fashioned one-on-one fight.
จบ นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเชียงกระเบลแจ้งเตือนนะ
As we close the book on this match, I need to remind everybody
ครับผมรับชมคลิป ใหม่ๆสำหรับวัน นี้
just how big of a win this was.
สวัสดี ครับผมขอบคุณนะครับ
Simply
ที่รับชมบ๊ายบาย
amazing.